ผ่านกะลาตัดแท่งครับ ตอนโดนน้ำ ได้ครับ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาล ชลบุรีนะ วันนี้เรามาพามากิน ขนมโบราณนะ เป็นขนมปังปิ้งเตาถ่านนะ เป็นปิ้งแบบเตาถ่านนะ ไม่มีแก๊สเลยนะ เป็น แบบ สูตรโบราณโบราณเลยนะ พี่เขา ทำงานที่ดับเพลิงนะ เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนะ พี่เขาบอกรายได้เขาดีมากนะครับ เดี๋ยว เราต้องเข้าไปดูนะว่าวิธีการปิ้งมันเรามีหน้าอะไรมั่งขนมปังหน้าอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า พี่เขาปิ้งมีไส้อะไรมั่งหน้าอะไรมั่งนะ รู้สึกว่าแผ่นละ10 บาทนะ ถูกด้วยเป็นขนมปังแบบ ยังไงอะปิ้งแบบเตาถ่านเลยนะ แบบหอมได้กลิ่นหอมจากเตาถ่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ นี่เพิ่งจัดร้านเสร็จนะ เดี๋ยวเราทักทายพ่อค้าก่อนนะพ่อค้าสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ เปิดร้านตั้งร้านเสร็จได้ปิ้งเลย
ครับผม
มีออเดอร์ไว้รอแล้ว
มีออเดอร์รอแล้วครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูทั้งหมดมีกี่ไส้ครับที่นี่
มี5ไส้ครับ
มีอะไรมั่งครับ
มีเนยน้ำตาล เนยนม เนยสตรอเบอรี่เนยบลูเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตครับ
นี่มี5ไส้ให้เลือกเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เราต้องปิ้งให้มัน
ให้กรอบนิดนึงครับผม
กรอบ กรอบนิดนึงนะ
ให้กรอบแล้วก็ทาแยมทาเนยครับ
ทาเนย
แล้วก็ใส่ไส้ครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยทีนี้
ใช่ครับลูกค้าอยากได้ไส้อะไรลูกค้าแจ้งได้เลยครับ
ได้ข่าวพี่มีงานประจำด้วยเหรอ
มีครับ
เป็นอะไรครับตอนนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงครับ
อ๋ออันนี้เป็นอาชีพเสริม
อยู่เทศบาลเมืองชลบุรีครับ
เทศบาลเมืองชลบุรีนะอันนี้
ครับผม
อาชีพเสริมหาแล้วเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หารายได้เพิ่มหน่อยครับ
<laughs> ไม่รู้เอาเงินไปเก็บไว้ไหนนะ <laughs>
<laughs> หารายได้เพิ่มหน่อยครับ
หารายได้เพิ่มนะครับ นะทำกันแบบง่ายๆเลยนะ
ครับผม เตาถ่านครับ
ใช้แบบเตาถ่านอย่างดีนะครับ
ถ่านเป็นถ่านกะลามะพร้าวอัดแท่งครับ
กะลามะพร้าวอัดแท่งตัวนี้จะไม่มีควันไร้ควันนะ
ใช่ครับ ไม่มีควันครับแล้วก็
ไร้ควัน
กลิ่นจะหอมหอมของกลิ่นกะลามะพร้าวที่เป็นแบบกลิ่นธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ นี่เราก็จะมาปิ้งให้กรอบกันนะ
เราจะอาศัยกลับเรื่อยๆไม่ให้ขนมใช่ครับไม่ให้ขนมปังไหม้ด้วยครับ
ให้มันกรอบทั้งสองหน้านะ
ถ่านเพิ่งจะ
เพิ่งจะติด
ติด
ไปรอบแล้วดับไปรอบแล้วฝนตก
ครับผมฝนตกครับ
<laughs> ถ้าฝนไม่ตกนะร้านนี้นะปิ้งไม่หยุดเลยนะจะบอกให้ ของเขาอร่อยนะครับ มาเที่ยวชลบุรีแวะมาได้นะ อยู่ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป้าไหมเลยนะผมเคยรีวิวไปแล้วนะ
ครับ
ย่างให้ได้ความหอมความกรอบนะ ความหอมของถ่านแล้วก็ความกรอบของขนมปัง
ก็เริ่มกรอบแล้วครับ นี่ถ่านยังอ่อนอยู่ถ้าถ่าน
กล้าๆหน่อย
แรง จ้าๆหน่อยก็จะเร็ว
จะเร็วกว่านี้นะครับ
ครับผมพลิกไปพลิกมาก็
อันนี้มันเพิ่งเปิดร้านใหม่
จะกรอบ ใช่ครับ ดีเจอพระพิรุณเข้าไป
พี่รุ่นนะ
ก็ประมาณนี้ครับ
นี่เดี๋ยวมาดู อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นไส้อะไรครับ
เนยนมน้ำตาลครับ
เนยนมน้ำตาลนะ
ครับผม
เสร็จแล้วไปย่างใหม่เหรอครับ
ใช่ครับต้องให้เนยละลายเข้าขนมปังนิดนึงครับ
อ๋อ
นี่ครับ
นะถ้าคนขยันนะไม่มีอดตายนะครับทำอะไรก็เป็นเงินไปหมดนะ
ครับ ใช่ครับ
อยู่ที่ขยันหรือขี้เกียจแค่นั้นเองนะ
ครับ
นี่ขนาดพี่เขามีงานประจำด้วยนะ โอ้ทานเนยอย่างหนาเลยนะ
ครับผม
ไม่หวงเนยเลย
เนยฉ่ำๆครับ
ช่ำๆเลยนะครับ
ก็เราก็จะเอามาปิ้งอีกรอบนึง
เอาไปอีกหนึ่งรอบนะ นี่ อันนี้พี่ขายยังไงครับ
ชุดหนึ่ง20 บาทครับชุดหนึ่งมีสองแผ่นครับ
ชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งมีสองแผ่นก็สรุปแผ่นละ10 บาท
จะใส่ไส้อะไรก็ได้ใช่ครับ ลูกค้าอยากจะได้ สองไส้ในชุดเดียวก็ได้ครับ
อ๋อ อ๋อสองไส้ในชุดเดียวเลยก็ได้
ใช่ครับอยากจะราด ช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งนมครึ่งหนึ่งหรือสตรอเบอรี่ด้วยเราให้หมดเลยครับ
อ๋อได้หมดนะ
ครับผมไม่คิดเงินเพิ่มครับ
ไม่คิดเงินเพิ่มด้วยในราคา10บาทเหมือนเดิมต่อแผ่น
ครับ
ชุดหนึ่งก็20บาทนะครับ
ใช่ครับ
หืมหอมเนยขึ้นมาเลยนะ นี่
โอเคครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนยนมเหรอ
อันนี้เนยน้ำตาลครับ
เนยน้ำตาลนะครับ
ถ้าเนยน้ำตาลก็จะ แค่นี้ครับ
อืม
แต่อย่างออเดอร์ที่เข้ามาเมื่อสักครู่ลูกค้าต้องการนมด้วย
อ๋อนี่
ผมก็จะเพิ่มนมให้
เนยนมน้ำตาลเลยนะอย่างนี้ก็จะ10บาท
เท่าเดิมครับ
ชุดหนึ่งก็ 20เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
อ๋อส่วนมากจะขายเป็นชุดเนาะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ไปปิ้งอีกเหมือนเดิมนะ ถ้าไฟกล้าๆนี่เสร็จไปแล้วนะผมว่า
ใช่ครับ ถ้าไฟแรงกว่านี้นิดนึงก็จะเสร็จเร็วครับ
อ๋อ
อย่างอันนี้ลูกค้า เอานิ่มๆครับอย่างนี้ประมาณนี้ได้แล้วครับใช่ครับ
อ๋อไม่เอากรอบมากนี่แล้วก็จะตัดกันแบบนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งชุด
ใช่ครับหนึ่งชุด
ตบนมให้อีกนี่ไม่ห่วงเครื่องเลยนะร้านนี้นะครับ ช่ำๆไปเลยนะ นี่
ผมหนึ่งชุดเสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยขอถ่ายรูปหน่อยพี่
ครับผม
หนึ่งสอง
รอถ่านกำลังจ้า
ส่วนมากลูกค้าจะชอบกินไส้ไหนครับรสไหนครับ
ถ้า เป็นแบบโบราณก็เนยน้ำตาล
เนยน้ำตาล
ใช่ครับกินแบบโบราณแต่ถ้าลูกค้าชอบหวานมันก็จะใส่นม แต่ถ้าเป็นเด็กๆก็จะชอบสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลตครับ
อ๋อ ช็อกโกแลต อืม
ใช่กรอบแล้วครับ
นี่ไปเดี๋ยวไปดู อันนี้ก็จะเป็นหน้าอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตนะครับ
เนยนมช็อกโกแลตครับ
เนยนมช็อกโกแลต
ครับ เราปิ้งไฟหน่อยครับ
นี่ครับไปลงไฟอีกหนึ่งรอบนะครับ
ให้ เนยละลายเข้ากับขนมปังครับ
อ๋อ
เรียบร้อยครับ
นี่เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นเนยนม ช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ครับเนยนมช็อกโกแลตครับ เราจะโรยนมไว้ด้านในก่อน แล้วก็จะใส่ช็อกโกแลตด้านในให้ด้วยครับ
อืม โอ้ยน่ากินมากทุกคน อันนี้สำหรับสายหวานเลยนะ นี่
ขอปิ้งอีกนิดนึงครับ เรียบร้อยครับ
นี่ไปดูตับ
เอาเขียงยังอ่ะ เอานมเอานมเอานมกับเนย
นี่ออเดอร์ไหลเข้าเรื่อยๆเลยนะ
เอานมกับเนยไม่เอาน้ำตาล
อันนี้นมช็อกโกแลตนะครับ
พี่จิตาจ่ายตังค์ให้ด้วยนะ
นี่เป็น
นม
เนยนมช็อกโกแลต
ใช่ครับ
นี่ตบไส้แบบ ไม่ห่วงไส้เลยนะ เสร็จแล้วนี่
ผมเนยนมช็อกโกแลตเสร็จแล้วครับ
นี่เรียบร้อย นี่ของเราได้มาแล้วนะนี่ อุ้ยน่ากินน่ากินทุกคน นะ นี่นะของเราได้มาแล้วนะอันนี้เป็นเนยนมช็อกโกแลตนะครับ นี่ของเขาแบบไส้ฉ่ำๆเลยนะนี่ นี่นะ เฮ้ยได้อ่ะ ของเขามัน หอมแบบไงแบบ เป็นกลิ่นแบบไอเตาถ่านนะ แล้วมาโดนกับเนยนะโดนนมนะ ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปมันเป็นแบบ หวานกลมกล่อมนะ อร่อยอร่อยกินยำร้านเจ๊เปิ้ลเนี่ย เผ็ดๆนะแล้วมากินขนมปังนี่แก้เผ็ดได้เลยนะครับ ร้านก็อยู่หลังร้านเจ๊เปิ้ลนะ อร่อยอร่อย ตากล้องผมน้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวอีกสักแผ่นหนึ่งอีกสักแผ่นหนึ่ง มันหอมไอถ่านนะ เฮ้ยอร่อย แต่สงสารตากล้องนะเดี๋ยว ขอตัวไปกินหลังไมค์นะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยว คลิปหน้านะร้านอะไรอร่อยอร่อยเดี๋ยวหนุ่มเมืองชล Channel นะไม่ว่าจะเป็นขนม อาหาร street food ข้างทางนะ พี่หนุ่มจะพาไปดูนะร้านไหนอร่อยเราไปนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ